สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อ่านน้ำตาไหล ใจหาย เปิดแชทนักร้องดัง นิตยา สารคาม ก่อนเสียชีวิต น้ำตาไหลกันหมด คนลูกทุ่งหมอลำ แห่โพสต์สุดเศร้า จากไปเร็วเกินไป ใจหาย เปิดแชทนักร้องดัง นิตยาสารคาม ท็อปไลน์ ก่อนเสียชีวิต น้ำตาไหลกันหมด จากกรณีสูญเสียนักร้องดัง นิตยาสารคาม ท็อปไลน์ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบหกนาที วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก โดยครูโรมบุรพาฟ้าหงเหิน อาลัยนักร้องดัง แจ้งข่าวร้ายการเสียชีวิตครั้งนี้ ด้วยโรคปอดอักเสบ เตรียมนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่ไร่ทิพย์บุรพา อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย โดยครูโรมยังเปิดแชทที่เพิ่งได้คุยกันกับนักร้องดัง นิตยาสารคาม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ถ้อยคำอ่านแล้วสุดสะเทือนใจ โดยนักร้องสาวถามว่า หนูสิรอด บ่จ้าพ่อ ซึ่งครูโรมก็ได้พยายามปลอบให้อดทน รอดล้านเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งบอกเป็นภาษาอีสานด้วยว่า คิดถึงพ่อ อย่าทิ้งหนูเด้อ เมื่อสอบถามว่า อยากให้ช่วยเรื่องค่ารักษา หรือเรื่องทางบ้านอะไรไหม นักร้องสาวบอกว่า อยากได้แต่พรจากพ่อ ทั้งยังบอกรัก ซึ่งครูโรมก็ได้ปลอบให้อดทน แข็งแรง ให้รู้สึกตัวพร้อม ให้หายวันหายคืน ก่อนนักร้องสาวจะเสียชีวิต เมื่อช่วงเช้าในวันนี้ ทำให้ครูโรมใจหาย โดยบอกด้วยว่า เพิ่งคุยกันได้อาทิตย์หนึ่ง ใจหายบ่ทันเซาอยู่ ฮักเด้อ นิดเอย โดยทั้งคนในวงการลูกทุ่งหมอลำ อาทิแพรวพราวแสงทอง และแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาลัย นิตยาสารคาม บ้างก็บอกว่า ทำไมไปไวแท้ อ่านแชทแล้วต่างน้ำตาไหลกันเป็นแถว โดยคนในวงการต่างก็โพสต์อาลัยนิตยาสารคาม สุดเศร้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ